สมัยก่อนหนูก็เกิดไม่ทัน อยากจะถามพี่ติ๋มค่ะว่าสมัยก่อนนอกจากพากย์หนังอะค่ะพี่ติ๋มเคยทำอะไรมาบ้างคะเคยเป็นพิธีกรไหมคะ
เคยเคยทำทำหลายอย่าง ตอนหลังนี่มาต้องโฆษณาสินค้าสด
อ๋อ
อืม
ทำยังไงบ้างเหรอคะ
โฆษณาสดเนี่ยเขาก็เอาของมาตั้ง แล้วก็มาโฆษณามาหยิบแล้วเราไม่ไม่ค่อยชอบออกหน้าขี้เกียจแต่งหน้าเราก็เอามือทาเล็บอย่างเดียวแล้วก็โชว์ของหยิบของให้ดู
ค่ะ อ่า อ่า
ลูกค้าชอบ
อ่า
เราก็ไปโฆษณาเพราะเราเพราะเรา พูดชัด พูดชัดพูดดังพูดชัด
ลองสาธิตให้ดูได้ไหมคะโฆษณายังไงอะคะ
หืม โฆษณาสด
โฆษณาสด
นี่นะคะ อันนี้นะคะ แก้วน้ำเรามีน้ำแข็งให้กินอร่อยอร่อยด้วยนะคะ กินผสมกันแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ รับรองลองทานดูนะคะ
เฮ้ยอ๋ออันนี้เป็นโฆษณาสดแล้วหลังจากโฆษณาสดมีงานอย่างอื่นอีกไหมคะเช่นอืม
ส่วนใหญ่ยายก็โฆษณาสดเยอะมากเลย ตอนหลังลูกค้าชอบให้เราโฆษณาสด เพราะเราจะพูดชัด ต้องพูดชัด
แสดงละครด้วยไหมคะ
แสดงค่ะแสดงแล้วก็ตอนหลังก็มาโฆษณาละ ไม่อยาก
อืม
เล่นละคร ไม่ชอบขี้เกียจจำบทขี้เกียจ action ขี้เกียจซ้อมขี้เกียจอะไรอ่ะชอบโฆษณาเขาได้ค่าค่าตัวเท่ากัน
อันนี้ความลับ
ห้าร้อยนี่แหละ
อ๋อ
ไอ้ห้าร้อยนี่แหละ
อุ้ย
อืมเมื่อก่อนเนี่ยเล่นค่าตัวเล่นละครก็ห้าร้อยโฆษณาเราเอาสามเจ้า
ห้าร้อย
ของเราเราเหมาหมดเราเดินแถวหมดเลยเก็บหมดเลยห้าร้อยทำไมจะไม่เอาไม่ต้องเห็นหน้าด้วยเอาแต่มือหยิบหยิบโชว์ทาเล็บไว้ให้สวยๆหน่อยนะหยิบโชว์จบ
อ๋อ อืม อืม ก็คือตอนแรกแสดงละคร แล้วก็โฆษณาสดก็คือเห็นแต่มือไม่เห็นหน้าเรา แล้วก็พูดพากย์เสียง
พูดไป
พูดบรรยายรีวิวสินค้า แล้วก็มาพากย์พากย์การ์ตูน
ลูกค้าชอบ ลูกค้าชอบเพราะเราเป็นคน พูดชัดอ่ะพูดดังแล้วพูดชัดมันมาเสียงเล็กๆพูดชัด
อืม พูดชัดค่ะ
พูดดังชัดลูกค้าก็ชอบ
แต่วันนี้ทานเก่งมากเลยนะคะ ดูสิคะ
ชอบ
ทุกจานเกลี้ยงหมดเลยเดี๋ยวดูให้ดูนะ
จ้าจ้าจ้า
เกลี้ยงค่ะเกลี้ยงเกลี้ยงอ๋อ
ไป ก็ดู
<laughs> กินเกลี้ยงเลยค่ะ ไม่บอกใครค่ะ ตอนนี้รู้ทั้งโลกแล้วค่ะ โอเคขอบคุณค่ะพี่ติ๋ม
จ้าจ้าจ้า